ภาพเหตุการณ์วุ่นวายที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นที่นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเมื่อวานนี้ ผู้ประท้วงจำนวนหลายพันคนเข้าร่วมชุมนุมประท้วงต่อต้านการปราบปรามผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และการบังคับใช้กฎหมายศุลกากร ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐ กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มชุมนุมในตอนเช้าที่ถนนโอเวรา ซึ่งมีประวัติยาวนานในยุคสเปนและเม็กซิโก ก่อนจะเดินขบวนไปยังศาลาว่าการเมือง โดยเรียกร้องการปฏิรูปการเข้าเมือง และถือป้ายที่มีคำขวัญอย่าง Nobody is illegal หรือไม่มีใครผิดกฎหมาย ต่อมาในช่วงบ่ายก็ปิดกั้นทางหลวง ยู เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นทางหลวงสายหลักนานหลายชั่วโมง พร้อมกับเป่าแตรตะโกนโหวกเวกและชูธงชาติเม็กซิโกและชาติอื่นๆ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเหล่าผู้อพยพที่ถูกเนรเทศออกจากสหรัฐ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียได้ตั้งแถวนอกเส้นทาง และผู้ประท้วงนั่งอยู่ในช่องทางจราจร การเปิดทางหลวงให้กลับมาใช้งานได้เต็มรูปแบบนั้นใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง ที่เมืองริเวอร์ไซด์ก็มีผู้ประท้วงหลายร้อยคนรวมตัวกัน ขณะที่รถยนต์ที่ขับผ่านได้บีบแตรและตะโกนสนับสนุนผู้ชุมนุมที่กำลังโบกธงที่สี่แยกหนึ่ง ที่ซานดิเอโกก็มีการชุมนุมในวันเดียวกันใกล้กับศูนย์ประชุมของเมือง โดยมีผู้ประท้วงหลายร้อยคนเข้าร่วมเช่นกัน ส่วนที่รัฐเท็กซัส ผู้ประท้วงหลายร้อยคนยังรวมตัวกันใจกลางเมืองดัลลัส เพื่อประท้วงการจับกุมล่าสุดจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและการบังคับใช้กฎหมายศุลกากร โดยตำรวจดัลลัสรายงานว่ามีผู้เข้าร่วมทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนในสองการชุมนุม หลังจากที่ทรัมป์ก้าวขึ้นเป็นผู้นำสหรัฐอีกครั้ง การจับกุมโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และการบังคับใช้กฎหมายศุลกากรทั่วประเทศ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยมีการจับกุมผู้อพยพประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย คนต่อวัน ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยรายวันที่ สามร้อยสิบเอ็ด คน ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้การดำเนินการบังคับใช้กฎหมายครั้งนี้ยังรวมถึงการจับกุมในเมืองที่ประกาศเป็นเมืองหลบภัยสำหรับผู้อพยพด้วย